สวัสดีค่ะ น้องเนเน่กับแม่ติ๋มเนาะมันบางหันโทรเอิ้นลูกแจ้งหาลูกลูกแต่งหน้าอยู่ก็เลยว่าอีอีหลาแต่งไปก่อนก็เลยว่าเสร็จแล้วค่อยมาหาแม่ ก็คือสิมาแบบ เก็บเม็ดเก็บน้อยเก็บเล็กเก็บน้อยกับก่อนล่ำกับก่อนเตยเนาะ นิดๆที่ไม่น่าจะมองผ่านอ่ะ อ่ะเพิ่นมาหาแม่ครูตัวมันโอ้ยขอบคุณนะคะ อ่ะว่าไหมลูกว่า
โอ้ย โอ้ยละวาสนา น้องสิ้น สิพินนา ใส่ ผู้ใด โอ้ยเด ละโน โอ้ยละนาง ลามือหนึ่งนั่งยืนให้อยู่ริมบึงพลานชัยบ่น้ำอ้อมก่อแก่ง ไปเบิดแห้งบ่พอสู้มายืนให้อยู่รอบึง แสนลำเพืองย่อมือไหว้สามที กราบเจ้าพ่อ และแม่นเจ้าได้ยินบ่อีนางกอดเข้าให้ หาเจ้าอยู่รอบึง ฝากไปถึงไผคนนั้นให้ดลใจเด้อเจ้า ละอยู่ฟ้าสูงดินต่อ ละได้ยินเสียงนอกผูกเอินเชิญให้อาย แม่นเต้าคืนเชิญให้อาย แม่นเต้าคืนโอ้ยเด ละโน โอ้ยละนาง
ดี ดีอยู่แต่ว่า มันยังขาดแบบ เขาเอื้อนลูกเสน่ห์ลูกแบบ เอื้อน ก็ แต่ว่าเขาสิมาเก็บแบบเก็บเล็กเก็บน้อยเก็บเก็บรายละเอียดเลยเนาะ โอ้โหมาใหม่
โอ้ย
เอาอยู่ไว้ก่อน โอ้ย เอาบ้านนี้ป้าตาม โอ้ย โอ้ย ไปอีก
โอ้ย
ไม่เอาอีก โอ้ ย โอ้ย เอาอีก โอ้ย เอาอีก โอ้ย โอ้ย อ่ะต่อ
โอ้ยละวาสนาอีน้องสิ้น
ได้อยู่อันนี้ได้อยู่
สิพินนา
สิพินนา สิพิน นา สิพิน นาเออนี่แหละลูกเอาอีก
สิพิน นา
เอาอีก สิพิน นา สิพิน นาห้ารอบ
สิพิน นา
เอาอีก
สิพิน นา
อ่ะต่อต่อ
ใส่ ผู้ใด โอ้ยเดละโน
ใส่ ผู้ใด โอ้ยเดละโน ใส่ผู้ใด
โอ้ยเดละโน
เออเอาอีกลูกได้ละ
โอ้ยเด
สิพินนามาสิพินนามาแม่
สิพิน นา
ใส่
ผู้ใด โอ้ยเดละโน
อ่ะต่อ
สิพินนาสิพิน นา
สิพินนา
สิพินนา ใส่ ผู้ใด โอ้ยเดละโน
โอ้ยเดละโน โอ้ย
โอ้ยเดละโน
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 เออใกล้แล้วใกล้แล้ว
โอ้ยเดละโน
มันมันสิตกร่องตกร่องของมันล่ะมันก็สิไป ไปต่อได้ มันจะมีร่องเสียงของมันอยู่ ว่า ถ้าถ้าสมมติว่ามันบ่ บ่ตกร่องมันสิ เสียงมันสิร่นคำคำว่าร่นคือแบบลูกเอื้อนมันจะไปเรื่อยๆของมันโดยที่ไม่มีลูกขยี้ โอ้ยเดละโน จักสามรอบ
โอ้ยเดละโน
เออนี่แหละลูก
โอ้ยเดละโน
เออนี่แหละลูกได้แล้ว
โอ้ยเดละโน
นั่นแหละลูกถูกต้อง นี่แหละ ตอมตอม
โอ้โอ้ โอ้ยละนา
โอ้ยขอโทษด้วยพี่น้อง โอ้ย โอ้ยเดียละโน
โอ้ยเดละโน
นั่นแหละ
โอ้โอ้ โอ้ยละนา
โอ้โอ้โอ้ยละนา
โอ้
โอ้โอ้ โอ้ยละนา โอ้โอ้ โอ้ยละนา ละนา โอ้โอ้ โอ้ยละนา ละนา
ละนา
ละนา โอ้โอ้ โอ้ยละนา เอาอีก โอ้โอ้ โอ้ยละนา โอ้โอ้ โอ้ยละนานี่แหละ ต่อ
ละมือหนึ่งนั่งยืนให้
ละมือละมือหนึ่งนั่งยืนให้ ละมือหนึ่งนั่งยืนให้ อยู่ริมบึงพระลานชัย ละมือหนึ่งนั่งยืนให้
อยู่ริมบึงพระลานชัย บนน้ำอ้อม
บนน้ำอ้อมกอแกง
บนน้ำอ้อมกอแกง
ป้อมบนน้ำอ้อมกอแกง
บนน้ำอ้อมกอแกง
ไปเบิดแห้ง ไปเบิดแห้งนี่ลูกขยี้เราเรียกลูกขยี้ ต่อ
ไป
บนน้ำอ้อมมาไหม ละมือหนึ่งนั่งยืนให้ปะ
ละมือหนึ่งนั่งยืนให้
อยู่ริมบึงพระลานชัย
บนน้ำอ้อมกอแกง ไปเบิดแห้งบ่พอสู้ไม่
ไปเบิดแห้งบ่พอสู้บ่พอสู้ ไปเบิดแห้งบ่พอสู้ มายืนให้
อยู่รอบึง ไปเบิดแห้งบ่พอ
ไปเบิดแห้งบ่พอสู้บ่พอสู้
ไปเบิดแห้ง
ไปเบิดแห้งไปเบิดแห้งสามรอบ
ไปเบิดแห้ง
อีก
ไปเบิดแห้ง
ต่อ
ไปเบิดแห้งบ่พอสู้
ไปเบิดแห้งบ่พอสู้
ไป
บ่พอสู้
บ่พอ
บ่พอสู้
บ่พอสู้
อีก
บ่พอ
ไปเบิดแห้งมาพ่อแม่
ไปเบิดแห้งบ่พอสู้ มายืนให้ รอบบึง ไปเบิดแห้ง
ไปเรียงกัน ไปเบิดแห้งมันต่อกันเลยเด้อลูก
ไปเบิดแห้ง
ไปเบิดแห้ง ไปเบิดแห้งบ่พอ
สู้ มายืนให้อยู่รอบบึง
มันจะต่อกันเลยนะ ไปเบิดแห้งบ่พอ
สู้มายืนให้อยู่รอบบึง
มายืนให้
อยู่รอบบึง
อีก
มายืนให้อยู่รอบบึง
ต่อ
แสนลำเพึงย่อมือไหว้สามทีกราบเจ้าพ่อ ละแม่นเจ้าได้ยินบ่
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 เอาอีก
ละแม่นเจ้าได้ยินบ่
เอาต่อเอาเอาย้อนมาไหมย้อนย้อนย้อนที่ย้อนเมื่อกี้ย้อนย้อนที่แรกมาใหม่ที่แรกเมื่อกี้เนี้ย แสนลำพึง
แสนลำพึงย่อมือไหว้
แสนลำพึงย่อมือไหว้ ย่อมือไหว้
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 แสนลำพึงย่อมือไหว้สามทีกราบเจ้าพ่อ แสน
ลำพึงย่อมือไหว้สามทีกราบเจ้าพ่อ
มันไม่ได้เล่นเสียงมันบ่ แม่นบ่มันไม่ได้เล่นเสียงมันบ่ได้แม่แม่กับ แม่ก็ได้ยินแค่ผ่านหูซื่อๆแต่ว่าเนื้อแม่ก็ไม่ค่อยได้เท่าไหร่แต่ว่าก็ฟังเป็น ฟังฟัง แสน
แสนลำพึงย่อมือไหว้สามทีกราบเจ้าพ่อ ละแม่นเจ้าได้ยินบ่อีนางกอดเขา
ละแม่นเจ้าได้ยินบ่ ละแม่นเจ้าได้ยินบ่ อีนางกอดเขาให้
ละแม่น
ลูกเพื่อนเนี่ยลูกอ้อน แสนลำแสนลำพึง
ย่อมือไหว้สามทีกราบเจ้าพ่อ ละแม่นเจ้าได้ยินบ่
ละแม่นเจ้าได้ยินบ่
ละแม่นเจ้าได้ยินบ่อีนาง
อีนาง
อีนาง
อีนางกอดเขาให้อ้อนเนี่ยลูกอ้อนต้องอ้อนลูกอ้อนลูกเพื่อนลูกอ้อน
ละแม่นเจ้าได้ยินบ่อีนาง
อืม นี่แหละ อีนางกอดเขาให้
อีนางกอดเขาให้หาเจ้าอยู่รอบบึง
มาต้องสิบเอ็ดนาทีแล้ว อาคลิปนี้เอาไว้สำนีก่อนก็แล้วกันกำลังมั่นกำลังสอนลูก ขอบคุณค่ะ แม่ติ๋มแม่ครูติ๋มกับน้องเนเน่ค่ะ